ทำการบ้านเนี่ย เร็ว วันนี้ไม่ต้องกินข้าวเลยถ้าทำไม่เสร็จอ่ะ ฮะ วันๆเอาแต่นอน ฮะ ทำ เร็ว เขียน เดี๋ยวก็ เรียนออนไลน์ก็หลับ สอนการบ้านก็ไม่ใส่ใจ วันนี้ต้องอด กินปลาทูเลยกินข้าวแน่นอนเลย ฮะ เอา ทำ เร็ว ฮะ ฮะ เร็ว ไม่ต้องเลยตีดีไหมตีดีไหมตีดีไหม ตีดีไหม ตีดีไหม ฮะขี้เกียจนะ ตีดีไหมเนี่ย ฮะ ขี้เกียจนัก เอาแต่นอน เอาแต่นอน เอา โอ้ยนั่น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 